เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาชมวิธีการเติมน้ำมันรถที่ประเทศอังกฤษนะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมเลือกใช้บริการของปั๊มน้ำมัน Asda นะครับ และรถของผมคันนี้นะครับก็สามารถเติมน้ำมันชนิด E10 หรือว่า E5 ก็ได้นะครับ ซึ่ง E10 เนี่ยก็คือน้ำมันเบนซิน 95 ส่วน E5 ก็คือน้ำมันเบนซิน 97 นั่นเองนะครับ ซึ่งตัว 97 เนี่ยจะมีราคาสูงกว่า ผมก็เลยเลือกที่จะเติมตัว 95 ธรรมดาที่เป็น E10 นะครับ แล้วก็ราคาน้ำมันของแต่ละปั๊มแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะราคาไม่เท่ากันนะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมเลือกเติมอยู่ที่ 138 นะครับ บางปั๊มเนี่ยสามารถขึ้นสูงไปถึง 160 ได้เลย ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเพราะเหตุใดราคาของแต่ละที่เนี่ยราคาไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมเลือกเติมอยู่ที่จำนวนประมาณ 30 ลิตรนะครับ ไม่ได้เติมเต็มถัง โดยระหว่างที่เราเติมนะครับ เราจะต้องเอามือเนี่ยล็อกหัวจ่ายตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิดเราทำการปล่อยเนี่ยน้ำมันก็จะหยุดจ่ายทันที หลังจากที่เราได้น้ำมันครบเป็นที่เรียบร้อยตามที่เราต้องการแล้วครับ เราก็มาทำการเช็คราคานะครับว่าเท่าไหร่ แล้วก็ดูหมายเลข number ที่หัวจ่ายนะครับว่าเป็นหมายเลขอะไรเพื่อเดินไปบอกกับพนักงานที่มินิมาร์ทนั่นเองนะครับ
Hello.
Yeah.
Number 4.
Number 4, that's 41.71 altogether. There you go.
Okay, thank you.
Day.
เรียบร้อยครับ จบ ขับรถไปต่อได้ ง่ายๆ แค่นี้เอง